สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะครับผมโอเค วันนี้อยู่กับ ไอ ดี แปดสิบ บาทนะครับเอาละ ไอ ดี แปดสิบ บาทวันนี้สำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับก็คือการอัปเดต ไอ ดี นะครับเอาล่ะวันนี้ ไอ ดี แปดสิบ บาทของเราไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับคือเท่าที่เห็นก็คือไม่ว่าจะเป็นคลิปเปิดกระชากเกียร์นะครับก็คงจะเห็นแล้วเราเอาคร่าวแล้วว่าผมมีตัวไหนอัปเดตมาบ้างนะแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งทำตัว Cony นะครับไม่ใช่วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะเออตั้งแต่เมื่อวานผมก็ปั้น Cony นะครับ max ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเออก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันนะครับว่ามี เอ่ออะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปตัว Cony นะคือตั้งแต่คลิปเปิดกาชาเกียร์แล้วล่ะครับอืมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวมีดรัศมีจันทรานะก็มีโดนแน่นอนกับเขาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะโอเค เอาล่ะเอ่อเกียร์ชิ้นนี้ก็ถามว่าเหมาะกับบอสไหมก็น่าจะเหมาะแหละนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่เหมาะกับเขาแล้วนะครับเออโอเคสำหรับโดนแน่นอนเรามีแล้วตั้งสองตัวนะก็คือตัวพานจระเข้นะครับก็เป็นปืนพกของกิซากินะครับอันนี้มีโดนแน่นอนแล้วก็ลูกคูดาวเรเจอร์แล้วก็ตัวบอสคนนอกรีดนะครับก็มีอ่าดาบรัศมีจันทราก็โดนแน่นอนลูกคูดาวเรนเจอร์เหมือนกันนะครับก็ตัว damage แสงและ damage มืดนะครับครบเครื่องแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ checklist เหลือแค่ผมคิดว่านะแล้วตอนนี้เนี่ยผมเหลือ checklist คือเปลี่ยน damage ธาตุแสงหรือไม่ก็ไปหาตัว damage มาเสริมนะครับที่จะทำ damage ร่วมกันได้ดีมากขึ้นนะ ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับเอาละก่อนจะไปถึง Cony นะครับเดี๋ยวมาแวะสลับตัว power กันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับตัว power นะครับแล้วก็ตัวเดนจินะเออคือโคโรโบเดือนที่แล้วนะครับคือ Chainsaw Man เนาะ เอาล่ะสำหรับ Chainsaw Man ไอ้นี้เปิดได้ตัวคูเทพมาเลยนะครับก็รู้สึกว่าโอเค พอคูเทพมาเนี่ยผมก็สามารถ ปั้นเป็นเก้าดาวเลยนะครับคือมันมี quest ไงท่านผู้ชมนะผมมองว่านะสองตัวนี้เนี่ยมันทำให้ ตัวโคเนี่ยปั้น max ได้เร็วมากขึ้นนะเพราะ quest ของเขาเนี่ยแหละที่ต้องปั้นตัวโคนอ่าไม่ใช่ตัวโคนี่ตัว power และเดนจิเป็นเก้าดาวแล้วก็รับกบตัว hyper ได้นะครับเออคือทำสองตัวผมก็ได้มาอีกสองตัวนะอืมแล้วก็ภายในเดือนมันก็มีกิจกรรมแจกนั่นแจกนี่นะครับเออปิงโกก็แจกหนึ่งตัวนะครับอืมแล้วก็ร้านค้านะครับร้านค้าก็มีแจกนะครับอืมแล้วก็เดือนนี้ก็มีร้านค้าแจกอีกหนึ่งตัวโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคือแต่ละเดือนเนี่ยเออเฉลี่ยถ้าการันตีแน่ๆนะครับคือหนึ่งเดือนเนี่ยผมจะได้ตัวกบ hyper ประมาณสามตัวนะห้องทดลอง guild raid แล้วก็ตาราง login นะครับสามตัวเนาะอืม โอเค ซึ่งผมก็มองว่าเออตอนแรกอ่ะผมใช้เวลาน่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนะเออ Cony ถึงจะ max แต่ณตอนนี้ผมใช้เวลาประมาณสัก สอง เดือนครึ่งนะประมาณนั้นนะครับ ก็ Cony ก็ max เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับตัวทั้งจิตรกรรมแล้วก็ตัวอ่า power เลนจินะครับที่ผมเปิดได้นะอืมถามว่า power เข้ามาเล่นในทีมอ่ะดีไหม คือผมมีตัวชิองอยู่แล้วนะครับเออแล้วก็เกียร์ก็โยกไปทางชิองหมดเลยนะกูจะเห็นว่าเกียร์ power ผมเนี่ยมันกลงโป้งชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมนะคือแบบโอ้โหดูแบบไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับอืมก็ผมคิดว่าก็ติดตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับเออเพราะว่าทุกอย่างผมโยกไปชิองหมดเลยนะครับก็จะเป็นหมวก สิบเอ็ด ปีครึ่งนะครับอืมเพราะว่าอะไรเพราะผมมองว่านะชิองน่าจะเออยืนมันยืนไกลกว่าแล้วก็ damage ดีกว่าแถมมันต้านห้าด้วยนะครับมี stun นะครับแต่ว่าตัว power มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ผมมองว่านะตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่านะ damage สำหรับตัวเอ่อชิองน่าจะเยอะกว่านะครับผมก็เลยเลือกไปชิองแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ทุกอย่างก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับเอ่อเรือปั้นนะเอาละเดี๋ยวมา กลับเข้าสู่ตัวไฮไลท์หลักของเรากันดีกว่านะครับโอเคสำหรับตัว Cony ตอนแรกเนี่ยเออ ผมก็ เออมัน ตัวปั้นอะ <laughs> ตัวปั้นผมมันมีอยู่นะมันไม่ใช่มันไม่มีเออแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยคือผมก็สนใจนะมันไม่ใช่ว่าตัว เออแซลลี่พิชเชอร์มันไม่ดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแสงมืดหน่อยมีตัวอะไรน่าปั้นบ้างเคอ๋อมีลุงเคด้วยเออผมก็ลืมนะคือมันมีเยอะนะครับอนูบิสเอยมูนนักปั่นแซลลี่พิชเชอร์มูนหุ่นไล่กาลุงเคนะครับ โอ้โหอันนี้ลุงเคก็ต้านห้านะครับอืมแต่ว่าแล้วตอนนี้ลุงเคก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็เออเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะ คือผมมาไล่เรียนแล้วก็ตัดความจำเป็นออกนะครับหนึ่งเลยตัว re skill นะครับสำหรับแซลลี่พิชเชอร์ตัว re skill เรามีอะไรบ้างนะครับอืมผมก็ไล่เรียงเฮ้ยตัวเทโยมีนะครับเออตัวเอ่อคังุระผมก็มีนะซึ่งผมสามารถปั้นคังุระมาเสริมได้นะครับซึ่งก็ผมก็ต้องเอาตัวอย่างเปรูนออกนะเอออันนี้ก็ว่ากันอ่ะตัดออกไปนะสำหรับเรื่อง re skill นะสองตัวชนนะครับสำหรับบาวอนูบิสนะอนูบิสอืมผมก็เลยมาคิดเออตอนนี้ผมมีคุณกิมแล้วก็เดจิก็เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับซึ่งผมก็ยังมองว่าเออก็ยังไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะอืม แล้วก็โยกมามูนักปั่นอีกนะครับมูนักปั่นเนี่ยก็เป็นแนวตัวป่วนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ถามว่ามัน น่าจะดีไหมก็ถ้าดูเอ่อดู skill แล้วก็เอ่อความสามารถนะครับเขามี reset มีเพิ่มระยะการโจมตีนะครับอืมแล้วก็ skill ป่วนเขาก็คือไอ้ฟองสบู่นะครับยกลอยนะซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะปัดตกไปนะเพราะว่าบางคนก็ใช้ไปรอนนะครับเออใช้ตัวรอนมาแล้วนะเพราะว่า damage เยอะกว่าด้วยนะครับอืมระยะก็น่าจะเยอะกว่านะครับประมาณนั้นนะอืมผมก็เลยว่าสำหรับมูลนักปั่นแต่ว่าผมมามองดูดีแล้วผมมองว่าภาษี Cony น่ะ อ่ะมันมันน่าจะดีกว่าแถมมันมี last attack ด้วยนะครับผมมองว่าถ้าปั้นมามันยังไง Cony อ่ะมันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับเออมันโหดกว่าเห็นได้ชัดแบบหลายขุมนะเออผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นภาษีที่ดีกว่านะครับ ไปที่มูนนะครับมูนเนี่ยยั่วยุนะครับอืมแล้วก็ความสามารถใน perk ก็คล้ายๆกับตัวมูนนักปั่นนะอันนี้ <laughs> ก็เรียนตามตรงนะครับว่า meta ยั่วยุมันก็หดหายมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอืม มันไม่ได้แบบโหเท่ากับช่วงก่อนๆช่วงที่เป็น ฮิมาวาริไอ combo ไม่ใช่สิโคลโบชินจังนะครับอืมที่ยุคนั้นโอ้โห สุดโหดนะครับอืมอายุอายุแถมเพิ่มได้หนึ่งพันหน่วยด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ เอาล่ะสำหรับ Cony ถามว่าเห็นความแตกต่างเยอะไหมนะครับคือความแตกต่างของ Cony ตั้งแต่ปั้นมาแล้วนะคือผมจะเห็นความแตกต่างตั้งแต่ช่วงประมาณสักบวกสิบห้านะครับเออบวกสิบห้าเนี่ยคือเรื่อง cooldown ranger นะครับมันก็จะเห็นผลได้ชัดนะเออหนึ่งเลยมันปล่อยตัวเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนะประมาณบวกสิบห้าเนี่ยเอออัตราการปล่อยตัวมันก็เร็วมากขึ้นแล้วนะครับเออมันก็ถามว่าถ้าไม่มีเกียร์อย่าง ไม้คทาเกียรติยศมันก็คงจะไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะเออผมมองว่ามันเพราะมีนี่แหละมันเลยเร็วนะครับเออแล้วก็อาเกียร์อ่ะเปิดอ่าให้ดูหน้าต่างการติดเกียร์ไปเลยแล้วกันนะเอาล่ะคือบวกสิบห้าเนี่ย cooldown cooldown ของตัว Cony เอ่อ ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าจุดห้า เออบวกสิบห้าก็ประมาณเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะเออประมาณเจ็ดหรือประมาณหกนี่แหละอืม ก็บวกกับไม้คทาเกียรติยศเข้าไปก็น่าจะเหลือประมาณสัก สามวิเออสามวิเกือบสี่วินิดๆอืมก็ปล่อยตัวเร็วไงเออพอแบบ spam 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 รัวๆมันก็แบบว่าออก skill ก็ทีๆนะครับซึ่งถ้าตายไปก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าน้องเขามี last attack นะครับ last attack ก็ random หนึ่ง skill อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าโชคดีก็ random skill stun อย่างเงี้ยเออ stun ตัว summon อย่างเงี้ยโอ้ก็หวานเชียบกันไปสิครับถ้าแบบนั้นนะมันก็เลยอู้แบบนี้ก็ยาวๆนะครับแต่พอเป็น max แล้วนะครับ cooldown เหลือ ห้าจุดห้า นะครับมันก็ทวีคูณความเร็วเข้าไปอีกนะครับณตอนนี้เนี่ย cooldown ผมนะครับอยู่ที่สามวิเออ สามจุดสี่ อืม สาม ใช่ไหมเออโอเค สามจุดสี่ เออถูกแล้วนะครับอืม สามจุดสี่ วินะครับอืมประมาณนั้นนะ อะไรก็เออเดี๋ยวไปดู อ่าอะไรนะตั้งรับกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะคือเออผมนะครับ ติดตั้งป้องกันทีมนะครับก็ใช้ประมาณหกตัวนะโอเคแล้วตอนนี้มี power เข้ามาแล้วนะครับคือใช้ประมาณนี้แหละเออคืออยากให้มันสแปมเอ่อตัวละครประมาณนี้นะครับอืมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็โอ้มีคนมาตีด้วยนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอดูทีมนิดนึงอ๋อทีมเขาไม่ได้โหดมากนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูโอ้ อันนี้เขาเป็นทำทีมน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับโอเคอันนี้ทีมที่เราแพ้นะครับเดี๋ยวดูทีมที่เราแพ้บ้างเป็นยังไงอ๋อเป็นมายากลอดูบิสนะครับมีบาร็อกโอ้โหทีมโหดก็เราหลายกลุ่มด้วยนะครับเออดูดี ดูดีดูดีโอ้ย Cony ราชินีพนันนะอืม อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมไม่แน่นะอาจจะนะอาจจะเป็นเก้าดาว max นะครับท่านผู้ชมนะ แต่ณตอนนี้ ไอ ดี นี้นะผมมองว่าเดี๋ยวต้องหาเลือกปั้นตัวชนดีๆสักตัวแล้วล่ะนะครับอาจจะเป็นคุกกิมแม็กก็ได้นะครับอืมโอเค อ่ะเดี๋ยวขอดูทีมนี้นิดนึงนะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะเออทีมเขาก็สุดโหดอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเออแต่ทำไมเลือกเอาไปตัวนี้ อ๋ออ๋อทำเป็น พี ร้อยนะครับอืม เอมิเลียตันมีอัปเกรดธาตุใช่ไหมเป็นรถแรกเออน่าจะติดเป็นอัปเกรดธาตุนะเออถ้าอยากจะแรงผมมองว่าควรใส่ option เป็นอ่าอัปเกรดธาตุนะครับ แอบเสียดายเหมือนกันอันนี้อัปเกรดธาตุโอเค เออ ก็น่าจะรุนแรงพอสมควรนะอืมอันนี้อืมได้มีอัปเกรดธาตุโอเคอันนี้เป็นอัปเกรดธาตุไหมเป็นใช้จ่ายแร่ โอเคนะครับเออผมคิดว่านะก็มีแค่ตัวละครบางตัวละครที่ควรจะติดอัปเกรดธาตุยกตัวอย่างเช่นก็เอมิเลียนะครับอ่ะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงแพ้เรานะโอเคอาจจะเป็นเพราะช่วงบอทด้วยแหละนะครับท่านผู้ชมนะ คือบอทมันก็มีส่วนสำคัญนะในการที่ทำให้เราชนะนะครับอืมดูดิดูดิดูฝั่งเราก็สแปมแต่ตัวเดิมๆทีๆนะครับดูดู Cony เราดิ <laughs> ดู Cony เราซีโอเคเลย stun กันเป็นระนาวนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยดูดิเออแล้วก็ความสามารถของตัวชิองอีกหนึ่งอย่างก็คือไอ้เรื่อง โคลนนิ่งพรรคพวกนะครับ โอเคอืม ก็รู้สึกว่าน่าจะบอทโหดนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวไปดู อ่านิดนึงนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวไปดูอัตราการป้องกันเป็นยังไงบ้างโอ้โหอันนี้โดนตีทีๆเลยท่านผู้ชมนะ โอเคสี่ หก แปดโอ้แปดครั้งเราชนะหนึ่งอืมในเป็นช่วงบอทไม่โหดหรือเปล่านะครับอืม โอเคอันนี้มาตีเอ่อหนึ่งทีอันนี้ก็ตีเท่าไหร่ ตีสี่โอ้ยตีสี่เลยเหรอ แต่ก็ชนะมาหนึ่งอัตราการชนะก็แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้อันนี้สองวันก่อนสามวันก่อนนะครับที่เขามาตีอันนี้ตีสี่ครั้งนะครับชนะ เอ่อชนะสองแพ้อีกสองนะครับอืม ก็ประมาณนี้แหละมันก็ขึ้นอยู่กับเอ่ออัลกอริทึมบอทด้วยนะครับท่านผู้ชมนะว่าเอ่ออัลกอริทึมบอทช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป้าหมายของผมก็คือการขึ้นเพชรนะครับซึ่งยังทำไม่ได้สักทีนะเออแต่ผมก็พยายามทั้งดันลีกทั้งนั่นทั้งนี่นะแต่ผมคิดว่านะพอมี Cony เข้ามาเนี่ยอาจจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นก็ได้นะครับอาจจะเป็นเป็นอย่างนั้นก็ได้เอาล่ะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไป on tour กันนิดนึงนะครับว่าเออเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหทีมนี้เนี่ย ตัวละครโหดนะแต่ว่าเรื่องเกียร์เนี่ยหมาไม่แดกมากเลยนะอืม โอเค ตัวตัวละครดีนะครับแต่ว่าเรื่องเกียร์เนี่ยโอ้เขาก็จะแบบว่าแย่นิดนึงนะสำหรับทีมนี้นะโอเคก็ขออนุญาตตีหน่อยละกันนะแต่ถ้าแพ้เนี่ยโอเคตัวละครมึงโหดเกินนะครับโอเคเอาละผมจะลองสแปมแค่ห้าตัวแล้วกันนะครับเออไอดีนี้ก็น่าจะชนะง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรนะอืม พอมีโดนแน่นอนเข้ามานะครับสำหรับตัวบอสคนนอกรีดนะครับไอดีนี้ผมรู้สึกกลับรู้สึกว่าโอ้โหเล่นง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมจะมีแค่โดนแน่นอนสำหรับตัวบาวไข่ทองนะแต่พอมีโดนแน่นอนสำหรับตัวบอสนอกรีดเข้ามาเนี่ย damage ก็ชัวร์มากขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้โหทีมนี้เป็นทีมบินด้วยนะครับเล่นง่ายมากเลยนะคือ meta บินช่วงนี้ก็โอ้โหชิวๆนะครับบินชิวๆเลยนะ โอเคแต่ว่าช่วงนี้ทำไมหลีกทองแบบ ที่ผมอยู่อยู่เนี่ยเออเจอแต่ทีมโหดๆนะครับท่านผู้ชมนะเออ บางครั้งก็แบบโอ้โหพี่จะ full team ไปไหนเนี่ยพอขึ้นไปหลีกเพชรเอ๊ะทำไมมันไม่โหดเหมือนกับ อุ้ย mage โคนดังว่ะ ก็อยากลองตีว่ะโอ้โหมีซัลลี่ดาวิชีด้วยนะครับ โอเคคือไม่รู้สิผมรู้รู้สึกว่ายิ่งหลีกทองเนี่ยการแข่งขันนั้นไม่สูงกว่าหลีกเพชรว่ะคือแต่ละทีมของเขาเนี่ยสุดโหดมากเลยอ่ะทั้งโดนแน่นอนบางครั้งเกียร์จัดเต็มมากกว่าผมซะด้วยซ้ำนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้นี่ mage คนดังจะเล่นผมแล้วว่ะท่านผู้ชมนะเออคนนี้ mage คนดังเอาเรื่องว่ะอาจจะน้องว่าเขา max ด้วยหรือเปล่านะอาจจะมีส่วนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวพยายามปิดเกมให้เร็วนะครับถ้าเขาสร้างกลุ่มได้เนี่ยผมคิดว่าฝั่งเราน่าจะมีโอกาสแพ้นะครับอืม โอเคอ่ะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคซึ่งบอสอีกหนึ่งอย่างก็คือณตัวนี้เนี่ยเออผมต้องการร่างโคลนอยู่นะ ถ้าได้ร่างโคลนเข้ามาเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ณตอนนี้มันเป็น เอ่อน่าจะ เอ่อต่อต้านหรือฟื้นพลังอันนี้เป็นต่อต้านพายุหิมะนะครับเอออันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะ เออโอเคเพราะมันจะมีในร้านค้านะครับท่านผู้ชมนะคือในร้านค้าเขามีตั๋ว สุ่มความสามารถในเปอร์มาอีกอยู่นะเออ เออโอ้โหทีมนี้คุณกิมเก้าดาวมีบาล็อกด้วยนะครับอือ จะหนักจะเต็มพอสมควรนะเนี่ยทีมนี้เนี่ย ทั้งเกียร์ทั้งตัวละครด้วยนะครับโอเคตัวบินนะครับโอ้เขาเน้นปล่อยตัวเร็วเลยนะทีมนี้เนี่ย โอเคนะดูดิ แต่เรื่อง damage น้อยมากนะแต่ว่าก็เน้นจำนวนเข้าสู้นะเนี่ยอืมเอาอันนี้ไปตีกายอ๋ออันนี้เป็นลบ cooldown ไปเลยนะครับ โอเคอันนี้เสี่ยงได้ไหมก็น่าจะได้ปืนสแตนลีย์ โอเคอันนี้เขาจะเอาหนักแค่ตัวสกตะกิโตกิอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเคตีกายลดแร่ อันนี้ก็ลดแร่ลดแร่นะครับอืม โอเคขออนุญาต ลองหน่อยละกันนะครับ เออเผื่อได้นะเผื่อได้นะเออถ้าสู้ได้ก็ไปกันต่อนะครับอืม โอเคผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยเออวันนี้วันอังคารหรือวันพุธ เอ่อวันพุธโอ้พฤหัสแล้วเนี่ยอ๋อเมื่อวานวันพุธนะโอเคผมก็หลงหลงลืมๆอีกแล้วนะเนี่ยโอเควันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวพยายามดันลีกหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวประมาณสักวันเสาร์อย่างเงี้ยเอออยากจะขึ้นเพชรสักหน่อยโอเคชนะไปนะคือ ทีมเราก็อ่าตัวละครดูดีกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวฝั่งเขามีมีแค่คุณกิมตัวเดียวนะเออที่แบกได้นะนอกนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เออพอจะต่อกรกับเราได้นะและ ไอ ดี แปดสิบบาทนะตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับอืมผมคิดว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยอืม ไอ้พวกเกียร์คริสต์มงคริสต์มาส ถ้าช่วงนั้นเราได้เกียร์ดีๆนะผมมองว่าก็มีโอกาสนะครับที่เราจะไปกันต่อได้ยาวๆนะโอ้โหทีมนี้เนี่ยตัวละครแต่แต่ละตัวละครเนี่ยเกียร์แน่นมากนะเออ ดอกรีดมีอัปเกรดธาตุนะเนี่ยเออโอเคอ่ะอัปเกรดธาตุเดนจิก็เกียร์เต็มนาฬิการองเท้านะครับแถมบวกพรสวรรค์อีกนะ โอเคอันนี้โยมทูตก็ไม่เท่าไหร่ตัวทายโยก็มีโดนแน่นอนนะครับเออปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะอืม โอเค เอออ่ะลองหน่อยละกันนะ ถ้าชนะก็แสดงว่าเราอัปเกรดมาโหดแล้วนะครับอืมโอ เคโอเคไป เดี๋ยวสแปมแค่ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเปิดมาเขาสาดใส่เราทีเดียวตุยเลยว่ะอุ้ย โอ้โหไม่ได้นะเนี่ยเราจะเล่นทีมเดียวไม่ได้นะอืม เอาละเอาละอืมมา โอ้ลงน้ำแข็งอีกแล้วนะช่วงนี้บอทเป็นอะไรอะบอทพี่จะสุดโหดไปแล้วนะครับ โอ้โหสู้ไม่ไหวเลยว่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหบอทโหดไปครับอืมรู้จังหวะการใช้เทมเราตลอดเลยนะอืมก็ไม่แปลกนะครับทีมนี้โหดจริงนะท่านผู้ชมนะโหดทั้งตัวละครแล้วก็โหดทั้งเรื่องเกียร์นะอืม ถ้ามันไปควบคู่กันน่ะอืม ไม่มีโอกาสจะเอาลงนะครับถ้ามี Cony สักตัวนะเออทีมเมื่อกี้นะ คือผมคิดว่าน่าจะไปไกลมากๆนะ โอเคอ่ะมีบาล็อกอีกแล้วนะอยู่ไหนมีบาล็อกแม็กแล้วก็โดนแน่นอนเนี่ยผมพยายามเลี่ยงแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เออทีมนี้อือหือ เกียร์อัมเบโดเนี่ยก็สุดยอดพอสมควรนะเนี่ยคือแน่นทุกจุดเลยอ่ะแน่นทุก แน่นไม่จะเป็นป้องกัน ตกแต่งหรือคีอาวุธโอ้โห พี่ก็แน่นไปนะบางทีนะอืม ไป อุ้ยอุ้ยเปิดมาเขาพัดเลยแบบบอท เฮ้ยบอททีมนี้ไม่เท่าไหร่วะโอเคบอททีมนี้ไม่เท่าไหร่ผมคิดว่าถ้าบอทไม่เท่าไหร่ก็ชนะได้ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ โอเคไป ไปไปไปน่าจะปิดได้ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมนะโอเคทีมนี้ ถ้าบอทถ้าบอทไปแบบนี้ทุกทีมเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะ easy อยู่นะ เออไปใกล้จะขึ้น เอ่อทองหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวแต่ว่าเป้าหมายแล้วก็คือเพชรสามนะครับท่านผู้ชมเออยังไม่ขึ้นเพชรสามแล้วก็เพชรสามเราก็ได้รูบี้มานะครับอืม แต่ว่าตอนนี้เดือนนี้นะครับ ผมก็ได้เกียร์มาแล้วซึ่งไม่รู้ว่าเป้าหมายต่อไป เออจะเอาไงดีแถมเดือนหน้าก็เดือนโคราโบไงท่านผู้ชม เดือนโคราโบเนี่ยก็ต้องไปอ่าสองจิตสองใจอีกแล้วนะเนี่ยอืมมาโอเคมาเจอทีมนี้กันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหเกียร์เนี่ยแน่นทุกจุดเลยนะโอเคเรนจิมีเกียร์รถแร่ด้วยนะอืมแต่ติดเป็นหลบหลีกนะครับอืม เอออันนี้ติดเป็นอัปเกรดธาตุก็ได้นะไม่แย่นะอืมเอาละเล่มเกียร์มีอัปเกรดธาตุอันนี้ดาบของอาคินะครับอืมความเสียหาย เอ็นเปอร์เซ็นต์ ด้วยไปบวกกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเอาไปว่าเดี๋ยวตาสุดท้ายแล้วกันนะถ้าเลื่อนลีก็ไปเดี๋ยวไปสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ว่านั้นเกมนั่นเองเกมตั้งรับผมมองว่าแลดูดีขึ้นนะดีขึ้นแบบว่าหลายจุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป่วนเนี่ยเราแลดูดีขึ้นเรื่อง damage เราแลดูชัวร์ขึ้นนะครับเพราะมันมีโดรนแน่นอนเข้ามาไงท่านผู้ชมนะคือ damage ยังไงเราก็ชัวร์นะครับแถมนะตัวนี้เนี่ยอ่าบอสแล้วก็ max ด้วยนะครับเออลด cooldown แล้วก็ต่ำลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นของเราเนี่ยโอ้โห easy easy มากๆนะครับอ๋อเป็นฟื้นพลังนะอืมอยากได้แค่ร่างโคลนนะถ้าได้ร่างโคลนมาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับท่านผู้ชมนะอืมแล้วตอนนี้ลด cooldown เรนเจอร์เหลือเท่าไหร่เหลือแค่ สองจุดหนึ่ง วิว้าว ว้าวเลยว้าวเลยกดว้าวเลยแบบนี้ผมกดว้าวเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะตอนนี้นะโอเคก็เป็นรูปเป็นร่างมาโอ้ตั้งแต่ช่วง เอ่อ ก่อนไม่ น่าจะได้ Cony น่าจะได้ก็ช่วงช่วงชิองเออประมาณช่วงโคลาโบเอบ้าน โยซากุระนะเออช่วงนั้นมันเป็นรูปเป็นร่างเพิ่มมาขึ้นแบบโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับ พอเข้าเดือนนี้เนี่ยโอ้โหผมมองว่านะ น่าจะสุดโหดเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะเนี่ย แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยกบเก้าดาวนะก็ยังมีไว้เยอะแต่ว่าเป้าหมาย อนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว Cony ก็ได้นะเออผมมองว่าเออ Cony ปั้นมามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะอาจจะแถมใช้ได้ยาวๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับ Cony สล็อตเก้าดาว max นะครับอืมส่วนจะถึงตอนนั้นผมคิดว่าต้องมีเกียร์เอ่อทั้งรถคู่ดาวเรนเจอร์แล้วก็โดนแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะเป็นรถแรกที่แบบ รถแบบหาให้มันเล่นง่ายกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคแล้วก็ตัว power ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมีเกียร์ที่ดีกว่านี้ด้วยอนาคตข้างหน้าผมจะเอาเอ่อถอดเฟรุนออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวคางูระนะครับเออคางูระเข้ามาด้วยนะอืมเอาละถ้าได้คางูระเข้ามาก็เป็น combo เพิ่มได้เลยพันหน่วย สี่ตัวนะครับ combo เนอะเนาะกันไปเลยนะจ๊ะ เอาละโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดต ไอ ดี แปดสิบบาทกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับใครที่เริ่มเล่นอ่าอ่าแบบตั้งแต่คลิปแรกๆนะที่เราเปิดซีรีส์ ไอ ดี นี้กันนะเออผมรู้ว่า ไอ ดี ท่านผู้ชมไปถึงไหนกันบ้างแล้วอาจจะมีคนที่ตามหลังผมหรือเท่ากับผมหรือมากกว่าผมอีกเออก็เป็นได้เพราะว่า คือมันจะว่าไงดีคือบางครั้งก็มัน เอ่อเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างอะถ้าเปิดได้มันก็โอ้ไปกันยาวๆนะครับเออถ้าเปิดไม่ได้ก็อย่างนี้แหละครับคือผม ไอดีนี้เนี่ย เรื่องเกียร์เนี่ย ก็จะ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันมันแย่มากนะครับท่านผู้ชมนะเรื่องเกียร์สำหรับ ไอ ดี นี้คือผมเปิดไปเกือบเกือบ สองพัน บางทีมันก็ยังไม่ออกให้เลยนะครับอืมคือ <laughs> ไม่ค่อยค่าจะดวงดีกับเรื่องเกียร์นะครับอืมคือบางคนทั้งแบบทั้งเรื่องตัวละครเอยเรื่องเกียร์เอยมันควบคู่กันไปเนี่ยไอดีมันก็เติบโตเร็วไงท่านผู้ชมนะอืมแต่ส่วน ไอ ดี นี้ก็เออมันกระเถิบอย่างนั้นก็เพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะเอออย่างนั้นมันขอให้เพิ่มแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะอืม โอเคเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม